นะบ่ได้เห็นตัวหน่อยนะครับ เห็นตัวดำปื้อๆเลยนะครับ มันก็ไหลลงมาเลิกแน่จักน้อยนะครับผม ถามว่าเบาว่าเบานะครับแต่มันเห็นถนัดเท่านั้นเองนะครับผม เห็นว่าเห็นตัวดำเลยหรือบรรยากาศอาจจะดีก็ได้นะครับผม บั้งไฟแนวนี้นะครับถือว่าเบานะครับเคลื่อนโตซามากเลยนะครับผมมาดูกันไปเรื่อยๆปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับผมสราชวงศ์นะครับหมู่บ้านบนฐานคือสราชวงศ์นะครับ ช่างไม่ต่อยนะครับวันนี้นะฮะเราลุ้นเราเชียร์กันไปขอให้โชคให้หมานนะครับขอให้หวานเจี๊ยบๆครับ ไปลูกป้ายนะครับผมเดี๋ยวหลังจากบังไฟบางนี้ลุงหลอดทาเชียร์ ทา ทายถ้ำสราชวงศ์นะครับผมอยากเห็นบังไฟ สี่ร้อยแปดสิบ เพราะว่าเพิ่นเชียร์บังไฟมวลนะครับผมอยากได้คลิปสวยๆงามๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับกับซีล้อเชียร์สราชวงศ์หลังจากบังไฟลงถึงพื้นลุงหลอดสิเดินทางกลับบ้านนะครับ อ่าขยับเลยพี่น้องขยับเลยนะครับเราลุ้นเราเชียร์กันไปนะครับแบตก็เหลือนิดหน่อยนึงนะครับผมพ่อบนนอนนะครับกับองศานี่นะครับ ลุ้นกันไปเชียร์กันไป ไปลูกไปสราชวงศ์ครับ ไปลูกไป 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 ดันไปลูกไป ดันไป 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 ที่รี่เลยนะครับดูการเข้าข้อนะครับตอนนี้นะ เยี่ยมมากๆเลยนะครับดีนะครับ ล่างงามๆครับ ล่างไว้ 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 แหลมนี่บัดนี้ ยกยกเดี๋ยวนี้ ยก อ่าหาสิบนะ อ่า โยกติดเรียบร้อยนะครับ หาสิบนะครับโยกติดนะครับ ห่วย
หัวไฟแก้เปิด
เห็นถนัดนะครับ เดี๋ยวต้องขอให้นะครับ เดี๋ยวต้องรอซูมให้เบิ้งนะครับ
หางดี
หาหางดีนะครับเบื้องต้น
องศาเบิ่งตัวเลขนะครับลุ้นกันไปเรื่อยๆ ปีศาจหาง จากหัวเมือง วันยังสีผ้าบางๆ
ควันติดบางๆนะครับ
ร้อยผ่าน
ลอยคะแนนผ่านไปนะครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองคอยเคลื่อนตัวซาซา ควันติดบางๆนะครับควันออกหัวตรวจๆนะครับ พอไฟเปิดแล้วนะครับ หางดีนะครับรุ่นองศาไปนับนะครับแต่เห็นตัวใหญ่ถนัดนะครับ
บางๆครับ
สร้างบอตีนะครับรุ่นเจ้าก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับเพราะมันเห็นถนัดนะครับบ่ได้เห็นตัวหน่อยนะครับ เห็นตัวดำปื้อๆเลยนะครับ
หางหมุนพ้นเห็น
มันก็ไหลลงมาเลิกแน่จักน้อยนะครับผม ถามว่าเบาว่าเบานะครับแต่มันเห็นถนัดเท่านั้นเองนะครับผม เห็นว่าเห็นตัวดำเลยหรือบรรยากาศอาจจะดีก็ได้นะครับผม บั้งไฟแนวนี้นะครับถือว่าเบานะครับเคลื่อนโตซามากเลยนะครับผมมาดูกันไปเรื่อยๆปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับผมสราชวงศ์นะครับเมื่อวานนี้ ลุงหลอดได้เห็น ลีลา การขึ้นของเพิ่นนะครับได้สี่ร้อยสี่สิบนะครับ อาวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเจ้าหมวกนะครับงวดที่ปีเมื่อวานนี้นะครับ
เบาๆครับ
อ่าเห็น ยังไปเรื่อยๆนะครับ เห็นถนัดนะครับ ถามว่าเบาบ่นะเบา เบานะครับเบานะครับ เคลื่อนตัวเบาๆนะครับ แต่ว่าเนี่ยมือนี้บ่มีลมบันไดนะครับเฮ็ดบั้งไฟบ่อุ้มลมบันไดนะครับขึ้นมองใดก็ลงมองหันนะครับ
ไหลขวาน้อยๆ
บ่ได้ลอยไปน้ำลมอลอดคือสุบังคือสู่สถานที่นะครับสถานที่นี่นะครับลมบ่ค่อยมีนะครับ เบาอยู่นะครับ แต่ระดับรุ่นกันไปนะครับรุ่นระดับอย่างเดียวนะความเบานะเบาแน่นอนนะครับแต่นะครับเห็นบอลลุงหลอดซูมมานี่เห็นตัวดำปื้อๆนะครับ
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับผมเดี๋ยวลุงหลอดสิซูมจนอ่าลงถึงพื้นนะครับปวดข้อกระทนเอานะครับ แงนข้อ เอานะครับตอนนี้นะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ หาก เวลาลงมาเบิ่งในคลิปนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ริมขอบก็ขออภัยนะครับเพราะตอนลุงหลอดซูมนี่ซูมอยู่กลางกล้องนะครับ กลางกล้องโทรศัพท์นะครับเพราะว่าลุงหลอด มาซูมบั้งไฟโดยเฉพาะนะครับผมมามันก็สิเห็นนะครับผม ตัวใหญ่นะครับแต่เบานะครับผมมาเห็นถนัดนะครับสงสัยบรรยากาศมันดีนะครับเพราะว่าบ่บ่แสงบ่เหลี่ยมตาแล้วนะครับคันซูมบั้งไฟต้องซูมช่วงจังสี่นะครับมันจะสิเห็น ช่วงแดดแดดเนี่ยมันบ่เห็นนะครับเพราะว่ามันเหลี่ยมตานะครับแต่ตอนนี้นะครับบ่มีแดดแล้วนะครับแดดล่มลมตกแล้วนะครับนี่คือสราชวงศ์นะครับผม ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับมันนี้สร้างบ่อตีนะครับผมว่าให้พี่น้องมานะครับ สองร้อยหกสิบผ่านไปนะครับผมมา หารุ่นกันไปนะครับผมมา
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
นั่นก็ลดลดระดับมาเรื่อยๆแล้วนะครับลุงหลอดว่านะครับรุ่นแค่เกิด
เบาดีมาตลอด
เบาดีนะครับแต่นะครับลดระดับนะครับดูระดับของไฟก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตาเป่าก็เริ่มชัดเจนแล้วนะครับ
ได้ครับมาฝาขาวนะครับ
ก็บ่ได้ถึงว่ากับสูงหลายนะครับบ่ได้ว่าสูงหลายตัวหน่อยนะครับก็โยกเบาๆลงเบาๆนะครับอ่า
คอยโยกคอยหมุนเบาๆ
อ่าคอยพลิกคอยวนนะครับโยกเบาๆลงเบาๆเรื่อยๆนะครับผมมาลุ้นระดับอย่างเดียวนะครับผม ตอนนี้นะครับท่านมันได้อ่าตอนนี้มันสามร้อยมันก็สิดีแล้วมันท่านได้ถึงนะครับผมอ่า
ต่อมาหาเริ่มจะเป็นขาวที่แยกขึ้นนะครับ
มันก็สิประมาณเลขเจ็ดสิบนู่นล่ะครับ
ดูกันไปเรื่อย
เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ
เปิดได้ว่านะครับ
เจ็ดสิบแปดสิบได้ก่อน ก็ลดระดับลงเรื่อยๆแล้วนะครับ
สามร้อย ยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบผ่านไปนะครับผม ก็แต่ว่าลุงหลอดก็ว่าได้รุ่น
ครับได้ฝาขาวนะครับที่พวกเราก็ถือว่าเป็น
มันก็เบาดีนะครับแต่ว่ามันก็เห็นฐานะเห็นตัวใหญ่นะครับ มันก็คำนวณยากดอกครับเพราะว่าลุงหลอดบ่ได้เบิ่งระดับนะครับซูมกล้องอย่างเดียวนะครับคันเฮากะระดับยันกล้องมันหลุดไปยันมันบ่เห็นนะครับ ไฟก็โยกดีเบาดีขวางดีนะครับเมฟดีตีเป็นวงนะครับผมมา เห็นเต็มโตเต็มลำนะครับผม
สีเท่าขึ้นนะครับ ห้าสิบพัน
ห้าสีผ่านไปนะครับไอแพ้บ่แพ้แล้วนะครับตอนนี้
ครับเพื่อนนะครับ
สี่ร้อยเท่าใด
ความสนใจครับ หกสิบพัน
หกสิบผ่านนะครับผมมา
ดูกันไปเรื่อยๆ
ก็สิเจ้าอีกละอันนี้นะ
หาเศษแย้มๆนะครับ
โอ้ติดมาตลอดนะครับผมหลอดซุ่มติดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
เหลือไปนิดเดียว
รับเต้น
แปดสิบพัน ครับมันจะมีเส้นขาวอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นสีจางๆนะครับ
รับเต้นไปแล้วล่ะแต่ว่ามันไกล
นะครับเป็นเส้นที่ร้อย
ยาวคือเก่านะครับผมมา
คอยโยกคอย
ก็เป็นคลิปนี้ลุงหลอดตั้งใจถ่ายนะครับซูมมาตั้งแต่บนจนหดตกถึงพื้นแล้วนะครับ เพราะว่ารับเต้นไปแล้วนะครับ
ตามลงมา
ตามมาตึง
สี่ร้อยห้าคะแนน
สี่ร้อยห้าคะแนนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ เจ้าครับ